ไหนวะดูชอบอ่ะเราดูกากันอ่ะ เออจริงๆเราดูแบบว่าแสบซิ่งอยู่นะเรานะ อย่าหัวเราะดินึกว่ารถสตาร์ทไม่ติด ไหนเหมือนปะ เนี่ยเหมือนรถไถไม่ติดนะเมื่อกี้นะ เอ้า กูก็เหนื่อยเนี่ยกูก็ไม่หยุดเลยเนี่ยชีวิตกูไม่ปกติสุขเลยน้องมึงรอแป๊บนึง เอาคุณบุงอันเอาอะไรครับ ไอเดี๋ยวแป๊บนึงไออีกสองแก้วเอาอะไรวะพี่
ชามะนาวกับชาไทย
เออกูไปละ ไม่ได้เลย
อะไรไว้
อีเจ๊บุงอันนี่แม่งดึงดูด จริง ใจเย็นสิอย่างนั้นเลย อ๋อเขาถามแล้วมาตอบผมทำไมแล้วเขาตอบเขาสิ อ๋อเขาช่วย มึงอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย คิวก็ยังไม่ถึงพูดมากจังเลย อีแชฟหาย อุตส่าห์ไม่หยาบละ ใจเย็นนะคะ ไอ้นะคะ
เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบไหนคะ
มึงไง มึงเลย กูให้มึงไง วันนี้กูวันเดียวให้มึง พรุ่งนี้กูไม่อยู่แล้ว